สวัสดีค่ะ พบกับราศีมีน ราศีมีน ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสี่ เมษา เป็นดวงในเดือน ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีมีน ตอนนี้ ใครที่ดวงชะตาที่ สุขสบาย ดวงชะตาดีอยู่แล้ว เข้ามารับชมเพื่อเป็นความบันเทิงได้ Channel MALI TAROT จะส่งพลังงานที่ดีทั้งหมด ให้กับราศีมีนทุกๆท่าน พลังงานของโชคลาภ พลังงานแห่งความสำเร็จ มารับชมกันเลย อะไรที่เป็น เรื่องที่ไม่ดี แม่หมอจะเลี่ยงเลี่ยงให้ได้มากที่สุด เพราะว่า เราต้องการอ่านพลังงานที่ทำให้ทุกคนมีกำลังใจ ทำให้ทุกคนมีแรงใจในการต่อสู้ในการทำงานในการมีพลังในการใช้ชีวิต มาดูราศี มีน ที่เป็นสองเหรียญราศีมีน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราศีมีน กำลังจะควบคุมให้ทุกอย่างในชีวิตมันสมดุล มันพอดีไม่ขาดไม่เกินใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทใช้ชีวิตแบบ ระมัดระวัง ต้องบอกว่าใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง ไม่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยแบบใช้ชีวิตแบบขาดสติ ทำอะไรขาดความยั้งคิด สำหรับราศีมีนนะ ในเดือนธันวา ราศีมีนหลายๆท่านเดินทางบ่อย ใจเย็นๆนะคะในการเดินทาง อย่ารีบร้อนเพราะยังไงจุดหมายปลายทางนั้น คือมีความสำเร็จแน่นอนค่ะมันมี Knight of Swords แล้วก็มี The Emperor การงานจะนำมาซึ่งโชคลาภ ความมั่นคง นี่ Queen of Swords ช่วงนี้ภาระอันสำคัญสำคัญมักจะตกเป็นของราศีมีน ความรับผิดชอบของราศีมีนประหนึ่งว่า โลกนี้ฉันคุมอยู่คนเดียวโลกนี้ฉันคือช้างเท้าหน้า โลกนี้ฉันคือผู้บริหาร มันจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้มันจะต้องเป็นฉันนี่แหละ นั่นคือสิ่งที่ราศีมีนจะต้องลงมือทำลงมือลุย การเงินดีด้วยสำหรับราศีมีนการเงินดี ทั้งไพ่ราชาทั้งไพ่ราชินีการเงินดีการเงินดี การงานก็ แบบว่า เนี่ย อัศวินถือดาบ การงานที่ยกดาบ ต่อสู้ ยกดาบสู้ ยกดาบสู้ ไม่ใช่ต่อสู้กับใครนะ หมายถึงว่าสู้กับงาน สู้กับ สิ่งที่จะต้องทำในแต่ละวัน จะบอกว่า เป็นเดือนที่ราศีมีนลุยเต็มที่เหมือนกัน ลุยเอาเรื่องของการของงาน ลุยเอาเรื่องของเงิน เอาเรื่องของความมั่นคง ช่วงนี้เป็นช่วงทำมาหากินของราศีมีนไม่สนใจเรื่องอื่น ขอเก็บเงินเก็บทอง เป็นช่วงกอบโกย ขอโกยอย่างเดียว โกยอย่างเดียวเลย โกยเงิน โกยทอง นี่ Six of Cups Page of Cups การเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ไปได้สวยสำหรับราศีมีนค่ะ เนี่ย มีทั้งหกถ้วย มีเด็กถือถ้วยเนาะ Page of Swords เอ่อ Page of Cups แล้วก็ ราชินีถือดาบ ตอนนี้กิจการงานของราศีมีนไปได้สวย การเงินไหลมาเทมา ทั้งการเดินทาง การเดินทางบ่อย การเงินดี ดวงร่ำรวย ดวงตั้งตัวได้ค่ะ ดวงตั้งตัวได้ของราศีมีน มีทั้ง Empress มีทั้ง Emperor มีทั้งอัศวิน ไม่ว่าจะอยู่ใน ระดับไหน ฐานะแบบไหน สามารถเป็นผู้ที่ มีอันจะกินได้ ร่ำรวยได้ สำเร็จได้ ช่วงนี้จริงจังกับการกับงานสำหรับราศีมีน จึงไม่ค่อยที่จะเดือดร้อนในเรื่องของ การเงินในเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่ได้เดือดร้อนนะ แต่มันจะแบบว่าเป็นช่วงที่ ลุยกับการกับงานก็ต้องเอาใจใส่ เอาใจใส่ใช้ความทุ่มเท ใช้ความอดทน ใช้ความพยายาม แล้วทุกอย่างจะเป็นของ ราศีมีนค่ะ ต้องการอะไรก็จะได้สมดังปรารถนา บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนยวดยานพาหนะในช่วงของเดือนธันวา มีเกณฑ์ได้ยวดยานพาหนะใหม่ๆ มีเกณฑ์ซื้อบ้านหลังใหม่ หรือซื้อที่ก็ได้นะ ตรงนี้เพราะว่ามีเกณฑ์ความมั่นคง จะได้โชคลาภเป็นพวกแก้วแหวนเงินทองด้วยสำหรับราศีมีน มันมีความสำเร็จนะคะ Ace of Wands ตั้งตัวได้ค่ะ ตั้งตัวได้ ตั้งตัวได้ มีธุรกิจเป็นของตนเองด้วย มีงานเป็นของตนเองด้วย ตอนนี้ราศีมีนนะ พยายาม ที่จะ อดทนในการที่จะต้อง ต่อสู้กับงานพอสมควร ต่อสู้กับงานนี่แบบว่า คือร่างกายต้องพร้อมที่แม่หมอจะบอกนะ ให้ราศีมีนเตรียมตัวคือเตรียมร่างกายให้พร้อม เตรียม สุขภาพให้พร้อม จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วย เพราะว่า เหตุเกิดจากการเงินไหลมาเทมา การงานจะได้ทำแบบไม่ได้วางมือไม่ได้พัก เป็นช่วงกอบโกยและจะทำให้ สุขภาพเนี่ยถ้าไม่ปรับให้สมดุล มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ เพราะพักผ่อนน้อยค่ะ เพราะพักผ่อนน้อยมันมีสองเหรียญ ทั้งงานทั้งสุขภาพทั้ง การดูแลจะต้องให้ทุกอย่างให้มันพอดีนะ ให้มันพอดี จะได้ไม่ สูญเสีย สูญเสียในเรื่องของเวลา เวลาเจ็บป่วยมันก็จะต้อง หยุดต้องพัก จะทำให้หยุดการหยุดงาน หยุดเงิน หยุดเวลา ถ้าอยากเก็บเงินเก็บทอง ถ้าอยากไม่สูญเสีย สูญเสียเวลาที่จะต้องเสียไปกับการเจ็บป่วย ก็รักษาสุขภาพให้ดี จะได้เก็บเงินเก็บทอง มีเงินเต็มบัญชีเนาะ มีเงินเต็มธนาคาร ความสุขของราศีมีนก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าการมีเงินนั้นสำคัญมากๆในเดือนธันวา เพราะราศีมีนมีความรับผิดชอบหลายอย่าง ทั้งบุตรหลาน ทั้ง ญาติ ทั้งบริวารที่อยู่รอบตัว นอกจากจะใจดีแล้วยังช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนรอบข้างในครอบครัวด้วย จะเป็นพี่ป้านะอา นอกจากพ่อแม่ นอกจากบุตรหลานตนเองแล้วเนี่ย จะเป็นญาติทั้งหลายแหล่ เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น เป็นที่พึ่ง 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 เป็นคนที่ ด้วยที่ว่าเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นสำหรับราศีมีน เป็นคนที่ไว้ไว้เนื้อเชื่อใจได้ จึงมีคนมาห้อมล้อม จึงเป็นคนที่ เวลามีใครเดือดร้อนมักจะมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งตรงนี้ก็มักจะไม่ผิดหวังเลยล่ะ เพราะเป็นคนใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคน จึงจะมีคนมาให้ช่วยเหลือบ่อยๆ ก็ราศีมีนก็ระมัดระวังด้วยเนาะ บางครั้งคนที่เชื่อถือได้ก็มี บางครั้งคนที่มาขอความช่วยเหลือเราแต่ ไม่มี พูดคำไหนไม่เป็นคำนั้นมันก็มีนะ ก็ระมัดระวังกันหน่อยในการช่วยเหลือใคร จะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาด คือเวลาถึงเวลาแล้ว ถ้ารักษาสัญญาก็ดีไป ถ้าไม่รักษาสัญญาก็ เราก็จะพลาดซะเองเนาะในการไว้ใจคนสำหรับราศีมีนนะ อืม มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากปลายปีราศีมีน มีคนที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่ นี่เป็นคนที่มีความสัมพันธ์อันดีงามต่อกัน ปลายปีราศีมีนจึงจะมีโชคลาภเกี่ยวกับข้าวของแก้วแหวนเงินทองจะมีคนนำมาให้ หรือคนรัก คนที่รักใคร่ชอบพอแบบฉันมิตร แบบกัลยาณมิตร มีของขวัญของฝาก ที่ทำให้ราศีมีนมีความสุขในปลายปี ปลายปีนี้ราศีมีนจะมีความสุข มีแบบ enjoy ในการรับประทานมาก อืม Empress เนี่ย การงานสมดังใจ สมดังหวัง เรื่องของอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์มาก เป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีความสุขกับการกิน มีความสุขกับงานเลี้ยง งานรื่นเริง มีความสุข มีคนห้อมล้อมนะ มีคนห้อมล้อม อาจจะมีการเฉลิมฉลองในความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ เป็นปลายปีที่ราศีมีนจะต้องมีการออกงาน มีการพบปะผู้คน มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ การเดินทาง การเดินทางด้วย อาจจะมีการเดินทางไปพบปะคนสำคัญสำคัญ มีเกณฑ์คุยงานสำคัญสำคัญ ที่จะเป็นงานที่นำความสำเร็จ นำโชคลาภการเงินมาสู่ราศีมีน ก็พักผ่อนนะ พักผ่อนนะ ราศีมีน เตรียมตัว เตรียมตัวแล้วก็เต็มที่กับการกับงาน ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักราศีมีน ความรัก เป็นคนนี้แหละ ในเดือนนี้ที่ราศีมีนคุยกับใคร มองใครอยู่และมีใครมามองอยู่ เป็นคนนี้เลยนะ เป็นคนนี้เพราะมันมีหกถ้วย ต่างฝ่ายต่างรักใคร่กัน ต่างชอบพอกัน แบบเจอแล้วถูกชะตา เจอแล้วรู้สึกดี เจอแล้วรู้สึกว่ามีความห่วงใยซึ่งกันและกันสำหรับความรักของราศีมีน เพราะมันมีไพ่คิง ไพ่พระราชากับไพ่ราชินีเกิดขึ้น ความรักครั้งนี้ของราศีมีน ในหลายๆท่านจึงมีโอกาสได้พบเจอได้คุยกับคนที่จริงใจต่อกัน ความรักที่มีแต่ความปรารถนาดีต่อกัน ปลายปีนี้ โอกาสดีๆ โอกาสจากการเดินทาง การพบปะผู้คน ทำให้ราศีมีนมีโอกาสที่ได้เจอความรักที่ดี ความรักที่จะมีการถนอม ถนอมน้ำใจ ถนอมความรู้สึก ถนอมจิตใจต่อกันเข้ามาในชีวิต มีเกณฑ์ถ้อยทีถ้อยอาศัย ความรักครั้งนี้นะ มีเกณฑ์ถ้อยทีถ้อยอาศัย แล้วมีเกณฑ์ที่ว่าความรักครั้งนี้จะ เป็นความรักที่ยาวนาน เป็นความรักที่มั่นคง บางท่านราศีมีน มีโอกาสที่จะพบเจอญาติผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่าย ความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์การพูดคุย มีเกณฑ์การพูดถึงงานมงคล งานสมรส ราศีมีนบางท่านจึงมีโอกาส มีงานมงคล มีงานสมรส มีงานแต่งงาน ในปลายปี ดวงชะตาของราศีมีนบางท่าน คนรักคู่ครองมาจากแดนไกล เป็นชาวต่างชาติได้ มีเกณฑ์การใช้ชีวิตคู่ มีดวงคู่ มีความสำเร็จในชีวิตคู่ชัดเจนมากของราศีมีน ความรัก อบอุ่น มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน นั่นคือความรักของราศีมีน ในเดือนธันวา นี่ก็ คือดวงของราศีมีน ทั้งหมดค่ะที่แม่หมออ่านมา เดี๋ยวแม่หมอจะ ทิ้งท้ายด้วย พุทธศาสนสุภาษิต ฝากคำคมดีๆไว้ให้กับทุกๆท่าน คำคมที่มี กำลังใจ มีพลังใจ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆที่ติดตาม MALI TAROT ในคลิปของ ราศีมีน ท่านใดที่อยากเช็คดวงส่วนตัวก็แอดมาได้ที่ Facebook MALI TAROT ที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดี อาร์ จุด MALI TAROT เข้ามาสอบถามเรื่องของการเช็คดวงได้ค่ะ ท้ายนี้ก็อยากฝากคำคมเด็ดๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน คำคมที่มีพลังใจกำลังใจให้กับทุกท่านนะ บทนี้อ่านว่า ณตังมาตาปิตากะ ยิรา อัญเยวาปิจะยาตกา สัมมาปณิหิตังจิตตัง เสยยโสนังตะโตกะเร จิตที่ตั้งไว้ถูกต้อง ทำคนให้ประเสริฐ ประสบผลดียิ่งกว่าที่มารดาบิดา หรือญาติทั้งหลายใดๆจะทำให้ได้ นั่นหมายถึงว่า ต่อให้มีคนอื่นหรือใครก็ตาม หรือบิดามารดาก็ตาม อบรมสั่งสอนเรา ไม่เท่า เราตั้งจิตตั้งใจมาจากใจของเราด้วย คือคนอื่นสอนไป คนอื่นบอกไป ถ้าเราไม่ตั้งใจมันก็เท่านั้น ถ้าอยากให้ชีวิตดี จงตั้งจิตตั้งใจมีสมาธิ มีพลังในการทำงาน มีสมาธิในการทำทุกอย่างในชีวิต มีปัญญาด้วยนะ จะทำให้ เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ทำให้ทุกคนมีความสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิต ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ราศีมีนทุกท่านร่ำรวยกอบโกย กอบโกย ในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานก้าวไกล มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต มีความมั่นคงในชีวิตทุกท่าน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ